สวัสดีค่ะ วันนี้เจเจมาอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของมัทฉะแต่ละเกรดนะคะ2เกรดนะก็คือเกรด เบเกอรี่หรือเราเรียกว่า cooking grade หรือ culinary grade นะคะเป็นเกรดที่ใช้ทำขนมใช้ทำลาเต้ซึ่ง ทั่วไปแล้วจะมีรสชาติขมและฝาดนะคะ ส่วนอีกเกรดหนึ่งก็คือ ceremonial grade ก็เป็นมัทฉะเกรดพิธีที่ใช้ในพิธีชงชาในประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ ซึ่งรสชาติก็จะขมน้อยกว่าฝาดน้อยกว่าสีก็จะมีความสดกว่านะคะ นี่ดูจากสีนี้นะคะ เนื้อสีที่แตกต่างกันและรสชาติที่แตกต่างกันนะคะ เกิดจากการที่มัทฉะเกรดพิธีเนี่ยนะคะ จะมีการคุมแปลงก่อนนะคะด้วยสแลน การที่คุมแปลงด้วยสแลนมันก็จะทำให้แสงลอดผ่านได้น้อยกว่า ต้นชาก็จะกระตุ้นตัวเองนะคะในการผลิตคลอโรฟิลล์นะ แล้วก็มัทฉะเกรดพิธีนี้นะคะ ก็จะ เก็บเกี่ยวในช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ ซึ่งเป็นเขาจะเก็บเกี่ยวเพียงแค่ปีละ1ครั้ง แต่ว่า Cooking Grade หรือ Bakery Grade เนี่ยเขาจะเก็บเกี่ยวกันในหลายฤดู ทั้งฤดูฝน ฤดูร้อน ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ซึ่งช่วงฤดูพวกนี้ก็จะมี ศัตรูพืชด้วยนะคะ ตัวชาเองเนี่ยเขาก็จะเร่งตัวเองนะให้ผลิตสารที่เกิดความขมนะคะ แล้วก็ทำให้ศัตรูพืชไม่ค่อยกินเขามากสักเท่าไหร่นะ แล้วใบก็จะหนา ก็จะเวลาบดเป็นผงมาแล้วก็จะมีความหยาบ แล้วสีก็จะออกเหลืองออกเขียวขี้ม้า แต่เกรดพิธีสีจะเขียวสดสว่างเขียวนีออนนะคะ ยิ่งเกรดสูงเท่าไหร่ยิ่งเขียว หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับความรู้เกี่ยวกับชาเขียวนะคะ แล้วก็ฝากกด subscribe กดระฆัง และกดแชร์กดติดตามด้วย เพื่อรับข้อมูลข่าวสารและความรู้ดีๆเกี่ยวกับชาเขียวของชาเซกิค่ะ ขอบคุณค่ะ คราวนี้เราก็จะมาชงเครื่องดื่มกัน วันนี้เราจะชงลาเต้ และเราจะมา test กันว่ารสชาติของ 2 ตัวนี้จะแตกต่างกันยังไงนะคะ ตัวแรกอันนี้เป็น Cooking Grade นะ จากประเทศญี่ปุ่นนะคะ อันนี้เป็นเกรดของประเทศญี่ปุ่น เป็น Cooking Grade ก็มีสีเขียวออกเหลืองๆนะคะ ส่วนตัวนี้เป็น Ceremonial Grade ก็คือมัทฉะเกรดพิธีนะคะ เป็นมัทฉะเกรดพิธี นะ ตัวนี้เป็นมัทฉะเกรดพิธีสายพันธุ์ซามิโดรินะคะ คราวนี้อัตราส่วนที่เราจะชงวันนี้เราจะใช้อัตราส่วน1:30 ก็คือมัทฉะ1กรัมต่อของเหลวเราใช้นม 150 ml นะคะ เราจะมาชง ตัว Cooking Grade ดูก่อนนะ ก็เริ่มเราก็จะใช้มัทฉะ ตัว Cooking Grade นะคะ 5 กรัม ในนี้ตวงไว้แล้วนะคะ 5 กรัม เทนมลงไปนะคะ สังเกตดูนะคะ สีผงก็จะเป็นเขียวออกเหลืองๆนะคะ เกรดนี้จะเป็นเกรดที่ร้านกาแฟหรือคาเฟ่โดยทั่วไปจะใช้เกรดนี้นะคะ ไหน กลิ่นก็จะออก เขียวๆนะคะ แล้วก็ เขียวเหมือนหญ้าแห้งนะคะ สีเห็นไหมสีเหมือนโคลนไหมไม่ถึงกับโคลนนะ เขียวเหลืองๆนะคะ ปกติผงของ Cooking Grade ก็จะมีความหยาบกว่าเกรดพิธีนะคะ แล้วก็จะละลายค่อนข้างช้ากว่า นะคะ ดูสีนะคะ วันนี้เราจะชงกันแบบ ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เพราะว่าเราต้องการที่จะเทสรสชาติจริงๆ เกรดของญี่ปุ่นตัวนี้ผงค่อนข้างละเอียดอยู่นะคะ ใช้ได้อยู่ ไม่ได้หยาบมาก เป็นสี เอาไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ เสร็จแล้วเรามาชงเกรดพิธีกันนะคะ เห็นได้ชัดว่าสีจะแตกต่างกันมาก อันนี้เป็นสีเขียวสดนะคะ นมเราใช้นม150 ml นะคะ สีต่างกันอย่างชัดเจน อันนี้สีเขียวเข้มเลยนะคะ กลิ่นหอมโชยขึ้นมาเลย อันนี้กลิ่นหอมคั่วนะคะ แล้วก็กลิ่นเหมือนถั่วคั่วประมาณนี้นะคะ สีแตกต่างกันมากเลยเนาะ วันนี้เราชงแบบ โควิกนะคะ ชงกับนมเย็น ดูสีที่แตกต่างกันนะคะ แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะ ละลายแล้ว มาดูสีกันนะคะ เห็นไหม เห็นความแตกต่างไหมคะ เดี๋ยวเราจะมา ชิมรสชาติกันค่ะ อันนี้เป็น เกรดเบเกอรี่นะคะ ส่วนถ้วยนี้เป็น เกรดพิธี แก้วคนละทรงนะคะ แต่ว่าเห็นสีที่แตกต่าง แก้วคนละทรงแต่ว่าเห็นสีที่แตกต่างเห็นไหมคะ เห็นไหม เกรดเบเกอรี่สีก็จะเขียวออกเหลืองๆแบบนี้ ยิ่งผสมกับนมสีก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ส่วนเกรดพิธีก็จะเป็นสีเขียว สดประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมา test รสชาติกันนะคะ ดมก่อน กลิ่นเหมือนหญ้าแห้งเขียวๆนะ มีขมนิดๆนะคะ มีขมนิดๆเพราะโดนนมกรบไปแล้ว แต่นี่เราไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะ ก็จะมีรสชาติเหมือนนั่นแหละ เหมือนหญ้าแห้ง แล้วก็จะมีความฝาดๆติดลิ้นอยู่นะคะ รับรู้ได้ถึงความฝาดความเฝื่อนนะคะ มาชิมตัวนี้กันบ้าง ตัวนี้เป็นเกรดพิธีนะคะ เกรดพิธีสายพันธุ์ซามิโดรินะคะ ตัวนี้ไม่มีความขมเลย แต่มีความมัน ถั่ว นัตตี้นะคะ มันนวลนวลอ่ะ มันๆนะคะ รสชาติออก อูมามิ nutty ชัดมาก แล้วมี smoky นิดๆนะคะ มีความถั่ว แล้วก็ หวานหวานจาก หวานธรรมชาติจากตัวมัทฉะเอง และตัวนมเขาก็จะมีความหวานธรรมชาติของเขาอยู่แล้วเนาะ อันนี้ถ้าสายสุขภาพนะไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยก็อร่อยนะคะ ไม่จำเป็นต้องใส่น้ำตาลก็อร่อย ลองดูนะคะ คราวนี้เรารู้แล้วนะ เวลาเราไป เลือกมัทฉะที่จะไปชงทานนะคะ ถ้าเป็นมัทฉะพวกเป็น cooking grade หรือ bakery grade นะคะ ตัวนี้เนี่ย คืออันนี้มันเป็นเกรดญี่ปุ่น รสชาติยังดีอยู่ แต่ถ้าเป็นเกรดที่ผลิตในประเทศไทย มันจะขมมากกว่านี้ ฝาดและเฝื่อนมากกว่านี้นะคะ ดังนั้นคุณก็ต้องใส่น้ำเชื่อม หรือใส่ สารเพิ่มความหวานมากกว่านี้ ไม่งั้นแล้วมันจะไม่อร่อย มันจะทานไม่ได้เนาะ แต่ถ้าเป็นเกรดพิธีนะคะ รสชาติมันอร่อยแล้ว นวลแล้วนะคะ อูมามิแล้วนะ แบบนี้สีสดแล้วนะคะ มันไม่จำเป็นต้องใส่น้ำตาลเลยก็อร่อย นะคะ ลองไปทำดูที่บ้านนะคะ วันนี้หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย